ฮัลโหลโอ้ ยัง โอ้ยเฝ้าใส่ถุงเร็วๆแน่บ่มีเงินสิกลับบ้านแล้วนี่สิขายขี้ยางแล้ว อื้อเหม็นกะเหม็น <laughs> เอาเก็บเร็วๆให้ว่องไวว่องไว อุ้ยบ่ได้ดังใจเจ้เลย เก็บให้เบิ่งนี่
ปีห้าสี่น้ำท่วม ขายบ้านซื้อคอนโด ปีหกแปด แผ่นดินไหว ขายคอนโด ซื้อบ้าน ปีหกเก้า ไม่เหลือทั้งบ้าน ทั้งคอนโด เพราะเข้าคาสิโน หมดตัวแล้ว
เทวดา ให้ข่อยเลือกระหว่าง ปวดหลังกับไมเกรน ข่อยบ่เลือก เพิ่นก็เลยประทับใจในความบ่โลภของข่อย ก็เลยประทานให้ทั้งสองอย่าง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้คืออาณาจักรบ้านค่อยเด้อข่อยอยู่บ้านกุดกงซ้อยตำบลบ้านถิ่นอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภู เห็นไหมเนี่ย อาณาจักรป่ายางข่อยเออ เออข่อยสิ บ้านได้กลับบ้านเร็วเด้อข่อย สิลองเงินจากการขายยางก่อนนะจ๊ะคุณน่ะเห็นบ่คุณ เออ เดี๋ยวก็จะลงไปดูพาผู้เจ้าลงไปเบิ่งเลยจ้า ตามมาเลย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 ได้เวลาเก็บขี้ยาง เขาเอิ้นขี้ยางเนี่ยนี่อันนี้ซุ่มผู้เจ้าเป็นก้อนๆเนี่ยสิเห็นบ่นี่ เออ อันนี้เห็นบ่นี่ อันนี้ป้ายางข่อยได้นี่ข่อยบ่รู้จักว่ากี่เอเคอร์เด้ <laughs> หลายหลายจนข่อยต้องใส่คำว่าอ่าเป็นพันๆเอเคอร์เลยทีเดียวยางจนสิบ่วิดบ่ไหวเลยข่อยอ่ะ เพราะว่าป่ายางข่อยมันกว้างขวางอาณาจักรข่อยสุดยอดมากมายนะ เคยข่อยกะเก็บยางอยู่ฟังคุณ เออ ใส่คำว่าเอเคอร์เพราะหยัง ต้องได้จ้างคนมาเก็บขี้ยางให้เจ้าคิดเบิ่งโลดเด้ขี้ยางนี่ก็คือก้อนยางนั่นแหละเอามื้อนี้แหละสิได้เงินแล้วบัดนี้ เออ นี่เอื้อยข่อยก็ เป็นอันนั้นเป็นคนเก็บเนาะอันนี้ก็เป็นคนบรรจุใส่ถุงมาที่นี่ เออ ต้องมีรถ แล่นตามคลองยางเนี่ยบัดนี้เห็นซุปเปอร์เจ้าเห็นบัดนี้ รถอีแตกข่อยสุดยอดเลยนี่ อันนี้ไปไหนมาไหนนี่โอ้ยบรรจุได้บักหลายเลยเลยนี่
ว้าว
พูนคฤหาสน์ข่อยอยู่ฟังพุ่นเด้อซุปเปอร์เจ้าเด้อคฤหาสน์บ้านข่อยนะ <laughs> ป่ายางค่อยพุ่นน่ะ เห็นบ่นี่สุดลูกหูลูกตาจักว่ากี่เอเคอร์ข่อยต้องย้ำคำนี้ นี่เห็นบ่นี่ การเก็บขี้ยาง พุ่นน่ะก้อนใหญ่ๆงามๆยางข่อยนี่โอ้ยบ่ต้องเว้าถึงคุณภาพนี่บ่มีการผสมอีหยังเลยมีขี้ดินเต็มอายะอยู่ <laughs> มันค่อยหนักตัวซุ่มเจ้ารู้บ่ พุ่นน่ะ สุดยอดมาก นี่ล่ะเงินค่ากลับบ้านข่อยขึ้นเครื่องกลับบ้านแต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่